สวัสดีครับมาพบกับผมบีนะครับกับช่องMoney Fast นะครับอันนี้คือเรา เป็นวันที่เดี๋ยวดูกันนะครับผม ลืมวันลืมคืนกันเลยทีเดียว โอเค เป็นวันที่ 20 มีนาคมนะครับผมอันนี้คือ วันนี้คือผมเมื่อวานอ่ะผมเป็นวันพฤหัสเนาะผมก็ทำการเข้าซื้อหุ้นไว้นะครับผม คือช่วงนี้เขา เก็งกำไรหุ้นกันเนาะคนที่แบบมีตังอะไรเงี้ยส่วนเราก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเราไม่ได้เป็น กูรูอะไรหรือเป็น อาจารย์อะไรนะครับ <laughs> เราก็ใช้ประสบการณ์เท่าที่เราจะรู้ได้นะครับแล้วก็ดูข้อมูลของหุ้นแต่ละตัวนะครับผมว่ามันมีการขึ้นลงในเซ็ต50เซ็ต100อะไรยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูพื้นฐานของหุ้นนะครับเป็นหลักนะครับ คราวนี้ก็คือ <coughs> ผมเมื่อวานนะครับได้ทำการเข้าซื้อหุ้นไว้นะครับ2ตัวนะครับแต่ว่าส่วนที่ติดดอยนะครับก็จะให้เพื่อนดูนะครับผม ว่าติดดอยจริงๆนะครับนี่ครับผม ที่เหลือนี่ติดดอยเยอะมากครับเนี่ยแดงๆเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับอันนี้คือไม่ขายนะครับไม่ขายอันนี้คือติดดอยก็ปล่อยมันติดไปครับมันจะลบเท่าไหร่ซื้อมาราคานี้ครับผม แล้วก็ ดูมันติดดอยครับลบ 30% นะครับผมลบ 30% อันนี้นะครับผมลบ 40% ครับผม เกือบแทบจะครึ่งหนึ่งของที่เราซื้อไปผมลงทุนไปไม่กี่หมื่นนะครับประมาณ 5-6 หมื่นประมาณ 70,000 ได้แล้วก็ผมเริ่มขายไปแล้ว ส่วนสีเขียวๆที่เพื่อนเห็นเนี่ย2ตัวเนี้ครับคือเป็นหุ้นที่ผมซื้อเข้าใหม่นะครับเมื่อวานนี้คือวันที่19นะครับ ผมใช้วิธีก็คือซื้อเข้าออกเร็วนะครับผม เพื่อให้แบบว่ามีรายได้เข้ามานะครับก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ที่ติดดอยเราไม่แคร์มันละถือว่ามันค้างอยู่ตรงนั้นก็ปล่อยมันไปนะครับผมจะเข้าซื้อหุ้นที่แบบว่า ระยะสั้นเนาะก็คือ ขายซื้อมาขายไปแบบรวดเร็วเลยบางวันก็อาจจะขายเทรดแบบไม่ข้ามวันนะครับก็คือ เช้าซื้อเช้าบ่ายก็ขายแล้วอะไรเงี้ย กำไรสักประมาณผมตั้งเป้าไว้ก็คือวันละประมาณ500บาทนะครับโดยประมาณอันนี้คือเท่าที่เพื่อนเห็นเนาะก็คือ 7,500 บาทนะครับในการลงทุนไปซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ BDMS นะครับผมซื้อที่400หุ้นนะครับตอนนี้มันบวกขึ้นมา200กว่าบาทแล้ว 260ขอโทษทีครับ แล้วก็ซื้อหุ้น VGI เข้าไปนะครับผม VGI เนี่ยซื้อไป10,000กว่าบาทเองนะครับก็คือ 2,000 หุ้นนะครับ ตอนนี้มันบวกมา480 บาทก็รวมกัน2ตัวนี้เกินแล้วแต่ว่าไอ้ VGI เนี่ยยังขึ้นได้อีกนะครับเท่าที่ผมดูนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูVGI นะครับก็คือตอนที่ซื้อนะครับเส้นที่ซื้อ ผมซื้ออยู่ที่5.70 บาทนะครับตอนนี้มันขึ้นไป5.95 บาทนะครับก็คือเดี๋ยวผมดู อาจจะเป็นช่วงบ่ายนะครับน่าจะเทรดขายนะครับเพราะว่ามันเริ่มนิ่งแล้วนะครับก็เทรดขายเลยนะครับให้อยู่ตกที่ประมาณ ตัวนี้ก็กำไรอยู่สัก500กว่าบาทก็พอแล้วครับพอใจแล้วสำหรับวันนี้นะครับ พูดง่ายลงทุนประมาณ18,000นะครับหรือตีสัก20,000ก็ได้ครับ20,000เนี่ยเราได้กำไร500บาทก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ มันอาจจะหักแวตหักนู่นหักนี่ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหลือก็ยังโอเคอยู่ คือพูดง่ายเราเอาเงินเป็นเงินสดดีกว่าไว้หมายถึงว่า เอาเป็นเงินหมุนเวียนเล็กๆน้อยๆของเราครับซื้อหุ้นที่ คือผมเล่นDW ไม่เป็นอะเนาะก็แล้วก็อนุพันธ์เงี้ยเราก็ไม่กล้าเล่นนะครับเพราะว่าเรายังไม่เก่งไม่คล่องนะครับเราก็จะเล่นหุ้น <coughs> ตัวที่เป็นหุ้นหลักๆปกตินะครับ ก็เข้าซื้อปกตินั่นแหละครับ เพื่อถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาจริงๆเราก็ไม่ขายนะครับก็ทิ้งไว้เลยทิ้งพอร์ตติดดอยไว้งั้นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า มันขายได้ในระยะสั้นผมก็ขายเลยนะผมไม่เสียดายนะเพราะว่าณจุดนี้เนี่ยใครทำกำไรได้จากหุ้น ได้สักนิดสักหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ยครับส่วน BDMS นะครับ ผมก็เข้าซื้อที่ตอน 18.21 นะครับ 18.21 บาทตอนนี้มันก็ขึ้นไป 18.90 บาทแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะพอดีเมื่อวานเงินในพอร์ตเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง 20,000 ครับเหลืออยู่ 18,000 กว่าๆนะครับก็ซื้อได้ประมาณนี้เพราะว่า ผมไม่ได้เอาเงินผมอันนี้มันเป็นเงินเย็นนะคือเงินที่เนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนะครับขึ้นมาเป็น580แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มเทรดขายเลยนะครับ เทรดขายเลยตัวนี้ โอเคเดี๋ยวล้างพอร์ตก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันคงไม่ได้ขึ้นไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปรอเก็งกำไรมันนานเกินโอ้เดี๋ยวเป็นซื้อเข้าอีก <laughs> เก็งกำไรมันนานเกินไปครับมันก็จะ มันจะเสียเวลาเรานะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้นะครับอยู่ที่ 2,000 หุ้นนะครับผมเป็น VGI นะครับแล้วก็ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ6 บาท 10 สตางค์ดีไหมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ High Low โอเคฮะ Low สุดก็คือเท่านี้เนาะ High ก็คือเท่านี้เนาะ Ceiling ก็คือ 6.45 เนาะ ตอนนี้ก็คือราคาขายมันอยู่ที่ประมาณ5บาท 9.95 ตังค์นะครับผม เราก็จะใส่ไป เดี๋ยวผมดูกราฟมันอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะครับว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูอีกไม้หนึ่งที่มันกำลังจะเข้านะครับผมอันนี้เป็นไม้5นาทีนะอยู่ที่5นาที ก็ดูว่า ถ้ามันยังไหวอยู่คือตอนนี้กราฟมันนิ่งนะครับนิ่งเป็นแบบระนาบเดียวมันมีสิทธิ์ลงหรือขึ้นก็ได้เนาะ แต่ผมไม่ได้ดูเก่งอะไรนะคือบอกก่อนไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แล้วก็BDMS เนี่ยมันฉีกขึ้นเลยเพื่อนจะดูมันฉีกขึ้นซึ่งผมซื้อไม่เยอะไงคือผมเสียดายเงินที่จะขายออกเนี่ยครับคือหุ้นที่ติดอยู่ใน portfolio ผมเนี่ย คือถ้าเกิดขายออกเพื่อนเนี่ยติดลบเยอะมากเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราขายเราอันนี้เป็นเงินเย็นใช่ไหมครับเรายอมขาดทุนตรงนี้เรามาทำกำไรรายวันเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ได้เหมือนได้คืนเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นความเสี่ยงระยะยาวเนาะส่วนที่เสี่ยงเนี่ยผมก็จะไม่ขายออกนะส่วนที่เสี่ยงพวกนี้ที่ติดดอยแดงๆเนี่ย ผมก็จะเล่นแค่เทรดรายวันก็ ลงทุนวันละ 2-3 หมื่นพอประมาณนี้นะครับจะไม่ลงทุนมากกว่านี้เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเหลือเฟือนะครับเราก็จะลงทุนแค่นี้นะครับแล้วก็ซื้อแบบเทรดมาขายไปเนี่ยครับให้ได้วันละประมาณ500บาทขึ้นไปนะครับให้กำไรอยู่ที่วันละ500บาทขึ้นไปผมก็พอใจแล้ว เพราะฉะนั้นคือวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเทรดก่อนตลาดหุ้นจะปิดนะครับเนี่ยสังเกตตอนนี้ 11 โมงนะครับ 11 โมง52 นาทีเนาะ เป็นวันศุกร์แล้วอันนี้ก็คือเราจะขายก่อนเพราะว่าเปิดตลาดหุ้นมาวันจันทร์ส่วนมากมันก็ จะลงอ่ะ มันแนวโน้มมันก็จะเป็นธรรมดาครับผม ตอนนี้ผมจะตั้งไว้ ceiling price ราคาขายเนี่ยคืออันนี้ก็เป็นวิธีการขายของผมนะคือคนอื่นจะลอกเลียนแบบหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ตอนนี้เป็น6บาทแล้วเห็นไหมครับผมขึ้นเป็น6บาทแล้วขึ้นไปละไต่ไปละ6บาทแต่ผมจะใส่เข้าไปอยู่ที่ประมาณ6บาท 15 สตางค์นะครับก็6บาท20เลยก่อนนะครับผมเป็น ceiling ที่สูงไว้ก่อนก็คือ เรายังไม่รีบขายนะก็คือเทรดทิ้งไว้ก่อนนะครับเนี่ยยังมันจะติด คือมันสูงกว่า rate ที่เขาขายกันนะตอนนี้สูงกว่า20 ตังค์ถูกไหมผมยังไม่ขายก็คือทิ้งไว้อย่างนี้เพื่อให้แบบว่าคือเราขายไม่ คือมือไม่ไวไง <laughs> กลัวเดี๋ยวแบบว่าเอ้ย ลั่นออกไปแล้วแบบว่าเอ้ยไม่ทันเขาอะไรอย่างนี้ อันนี้400นะจำนวน400นะครับ แล้วก็ผมตั้งไว้ที่19.00 ก่อน 19.10 ดีกว่า เผื่อครับเผื่อไว้ก่อนนะ เนี่ย มือ อันนี้เทรดสดๆเลยนะเงินจริงนะ ดูตังค์ที่เหลือครับดูเหลือจุด700กว่าบาท ถอนไม่ได้นะ โอเค ตอนนี้ก็คือยังขายไม่ได้ครับหุ้นมันจะติดราคาโอเวอร์นะก็คือ ราคา bid เขาขายกันอยู่เนี่ยอยู่ที่ 18.80 นะครับผมขาย 19.10 นะครับผมทิ้งพอร์ตไปก่อนนะ คือเนี่ยครับเห็นไหมมันขึ้นอีกเห็นไหมครับมันขึ้นมีแนวโน้มจะขึ้นเรื่อยๆของ VGI นะตอนนี้ VGI มีแนวโน้มจะขึ้นเรื่อยๆมันไม่ปรับเห็นไหมมันไม่ปรับ เราต้องไวนิดนึง โอเคเนี่ยครับคือ ด้วยตัวเนื้อหุ้นนะครับที่ผมซื้อเข้าไปเนี่ยมันเป็นช่วงโลของมันแล้ว ผมใช้หุ้นเวลาผมดูอันนี้เทคนิคของผมเองนะไม่รู้คนอื่นเป็นไงเวลาผมดู day เนาะ ดู day นะครับ ดู day อย่างนี้โอเค แล้วเสร็จแล้วผมก็ตั้งเส้นไว้ก็ว่าจะเทรดออกเมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่าคราวนี้ผมตั้งไว้สูงไป 6.5 บาทก็คือ ผมคิดว่า แนวที่มันจะสามารถ รับได้ก็คืออยู่ที่ 6.5 บาทเนาะกำไรแต่คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ย VGI เนี่ยถ้าเราถือไว้อีกสักแป๊บหนึ่งผมว่ามันน่าจะมีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปอีกถึง6เลย 6.5 บาทขึ้นไป คราวนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปตั้งในส่วนที่เทรดนะครับให้มัน เป็น 6.5 แล้วกัน เพราะว่าผมตั้งไว้ประมาณนั้น 6.50 บาทนะครับ มันจะเกินซีลิ่งมันอะเนาะ ว้ายมันไม่ยอมมันไม่ยอม มันดื้อมันดื้อ โอเค ใส่40ได้ไหม ยอมไหม ลองดูนะ ได้ โอเค40 <coughs> ส่วน ตัวนี้นะครับตัว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อยู่ไหนอะอยู่ไหนโอเค กลับมา โอเคส่วน อันนี้เป็น หุ้นของเกี่ยวกับการแพทย์เนาะ มันก็จะบริการด้านการแพทย์นะครับมันก็จะ BDMS เนี่ยมันจะเป็นบริการด้านการแพทย์ตอนนี้มันขึ้นไปเนี่ยครับจากที่ผมเข้าซื้อเนี่ยอยู่ที่ 18.21 แล้วผมก็ ดูที่กราฟ day นะ กราฟ day เนี่ยผมตั้งไว้ 21.91 ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าผมตั้งสูงไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยความพอใจของผมเนี่ยจริงๆอยู่ที่ประมาณเส้นนี้เนาะ 2.5 เนาะ 20.5 เนี่ยถ้ามันมีสิทธิ์ขึ้นไปได้ถึงนะครับเพราะว่ามันลงมาเนี่ยก็คือโดยประมาณนี้กราฟ day มัน อันนี้4วันเนาะเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนที่ผมเข้าซื้อเนี่ยซื้อตอนเส้นนี้นะครับ ก็คือช่วงที่มันตกที่สุดของมันนะครับตอนนี้คือมันกำไรมานิดนึงผมอาจจะ ถือไว้จน วันจันทร์ก็ได้นะหุ้นตัวนี้ไม่แน่นะอาจจะยังไม่ขายถือนะ แล้วก็ดูความเป็นไปได้ผมอาจจะเทรดหุ้นขายหุ้นคือถัวกันไปครับก็คือลักษณะก็คือว่า ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนี้มันมีสิทธิ์จะขึ้นอีกเนี่ยผมจะดูหุ้นตัวที่มันติดลบเยอะๆแล้วไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับโทษที คือไม่เยอะมากอย่าง IRPC เนี่ย ตอนเนี้ยดูนะครับ IRPC เนี่ยมันบวกใช่ไหม มันบวกจริงแต่ตอนเราเข้าซื้อเราซื้อตอนมันก่อนจะ Circuit Breaker ครับก็คือหุ้นตัวเนี้ยที่ติดดอยแดงๆครับผมซื้อก่อนวันที่จะเกิด Circuit Breaker ปัญหาก็คือว่าพอมัน Circuit Breaker ปั๊บหุ้นมันแบบราคามันตกไปฟุบเลยครับก็คือเรา คือหน้าหงายเลยเพราะว่าเราเป็นมือใหม่เนาะมือใหม่แล้วแบบว่าเฮ้ยโห Circuit Breaker เลยอะ <laughs> เข้าซื้อใช่ปั๊บคือผมเพิ่งเล่น กับจริงๆก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้น ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นจริงจังอันนี้ก็คือเอาเงินแบบว่าที่มันแบบเป็นเงินเย็นเนาะเอามานั่งเอามาเล่นอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยแบบ เจอ Circuit Breaker เลยครั้งแรกอะไรเงี้ยในชีวิตอะไรเงี้ยก็ ภาวนาให้มันผ่านไปด้วยดีกับโคโรนาเนาะไอตัวโควิด -19 มันมีเป็นผลทำให้ตลาดหุ้นดิ่งลงหมดเลยนะครับ ก็ หวังว่ามันจะผ่านไปด้วยดีอ่ะ เพราะเนี่ยเห็นไหมผมซื้อไว้ตอน2บาท 88นะครับแต่ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยดูสิครับหายไป จุด88ฉันหายไปไหนเหลือเลข 0.8 เนี่ย 0.08 เนี่ยเลข8เปลี่ยนจาก0เป็น8ได้ไหม คือกลับมาเนี่ยผมขายเทรดเลยนะทันทีขายทันทีเพราะว่าผมจะเอามาซื้อ หุ้นตัว VGI นะครับหรือซื้อตัวนี้นะครับตัวนี้ซึ่งเป็นธุรกิจบริการเกี่ยวกับการแพทย์เนาะเมื่อวานมันตกลงไปผมมองสภาพแล้วว่ามันตกที่สุดของในระยะในกราฟ day ของมันแล้ว ผมก็เลยเข้าเทรดซื้อเลยเพราะว่าเข้าไปดูข้อมูลใน เซตมาแล้วนะครับ Settrade มาแล้วนะครับในเว็บครับดูการผลประกอบการมันดู ราคาหุ้นปกติที่มันแบบว่าดำเนินกิจการมา60เดือนย้อนหลังอะไรเงี้ยครับว่ามันเป็นยังไงผลประกอบการเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ในระดับหนึ่ง ตอนนี้คือวิธีการเทรดของผมง่ายๆก็คือว่าเทรดเงินตรงนี้ครับเป็นเงินออกมาเนาะเป็นกำไรออกมาเทรดออกมาทุกวันนะครับให้เป็นกำไรทำยังไงก็ได้ให้เป็นกำไรระยะสั้นนะครับแล้วก็ให้มันไป คืนทุนตรงนี้นะครับเนี่ยคือให้มันลบไอ้ตัวติดลบแดงๆอันนี้คือเราต้องบอกกันนะก็คือไอ้ตัวนี้มันแดงไม่หยุดแน่นอนเพราะว่ามันติดดอยหลังมันซื้อก่อน circuit breaker เนาะ มันจะไม่ลงมันจะไม่ขึ้น มาเป็นบวกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคือผมทำยังไงก็ได้ทุกวันที่ผมจะขายเนี่ยเทรดให้ได้วันละ500บาทนะ ผมก็คำนวณไว้ว่า ทั้งหมดยอดที่มันติดลบเนี่ยตอนนี้ผมเทรดไปก่อนหน้านี้คือผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้ให้เพื่อนดูนะ ผมเทรดไปก่อนนั้นเนี้ยขายได้ 1,600 นะครับกำไรนะครับหมายถึงกำไรนะครับแล้วก็บวกกับอีกประมาณ500บาทนะครับอันนี้คือ2รอบก็จะได้ 2,000 บาทแล้ว ตอนนี้ที่ติดหุ้นแดงๆเนี่ยครับ ติดลบอยู่เนี่ย มันก็เกิน10,000กว่าบาทเนาะก็ผมจะต้องเทรดเนี่ยเทรดพวกเนี้ยให้สีเขียวของผมเนี่ย ให้ได้เงิน cover ไอ้พวกที่ติดลบติดดอยเนี่ยครับ พออันนี้ผมต้องจดไว้นะคือทำเป็นเหมือนบัญชีไว้เลยว่า ผมเทรดได้ไป 1,600 แล้ว 1,600 แล้วเทรดได้ไป500 แล้วคือจดไว้ทุกวันครับจดไว้ทุกวันและรวมยอดจนกว่าจะครบไอ้ตัวที่ติดดอยครับที่มันเป็นติดลบอยู่เนี่ยครับ ถ้ามันครบเมื่อไหร่นะครับครบเมื่อไหร่นะครับ ตอนถ้ามันครบเมื่อไหร่ผมจะขายหุ้นติดดอยออกทั้งหมดนะครับ และผมจะเปลี่ยนไปเทรดซื้อหุ้น ตัวที่ผมมองว่ามันมีอนาคตระยะสั้นเนี่ยครับก็คือจะซื้อเทรดไว้ตลอดก็คือพูดง่ายจะเทรดเอาพวกนี้เงินคืนกลับมาให้หมดที่มันติดลบครับ แล้วก็ไอ้บวกเนี้ยจะไปช่วยลบไอ้พวกเนี้ยที่เหลือทั้งหมดนะครับก็คือยอมเสียสละใช้เวลาหน่อยนะครับขาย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 ออกไปจนพวกนี้มัน cover ได้นะครับจนไม่ขาดทุนนะครับ พอไม่ขาดทุนปั๊บเนี่ย ผมก็จะเริ่ม เทรดจริงจังกับไอ้ตัวเทรดรายวันละ ซึ่งเป็น day trade เนาะก็คือ ไปซื้อหุ้นที่มันน่าสนใจนะครับขึ้นลงเร็ว ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้ก็ ถ้ารวมกับตรงนี้เข้าไปเนี่ยผมก็จะได้ทุนกลับมาที่ขาดทุนไปกลับมาประมาณเกือบ 3,000 บาท 3,000 บาทแล้วก็มาลบกับไอ้ที่ติดลบอยู่ตรงนี้นะครับที่แดงๆอยู่ตรงนี้ มันก็เป็นรายวันเราก็มาคำนวณรายวันครับก็คือพูดง่ายๆเราจดบัญชีเข้าตัวนี้ไว้นะครับจดบัญชีเข้าตัวนี้2ตัวนี้ไว้ตลอดนะครับ คือ ผมก็จะซื้อหุ้น รายวันเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเข้าซื้อแล้วกัน แบบสไตล์ผมนะรายวันนะ คือใครจะไปดูอาจารย์คนไหนก็แล้วแต่นะอันนั้นเขาเล่นอนุพันธ์เล่น DW เราไม่ไหวนะคือ เราอ่านกราฟไม่เก่งเท่าเขาจริงๆเราไม่ไหวจริงๆ ถ้าไงก็ฝากติดตามช่อง ผมด้วยนะครับผม Money Fast นะครับผม ยินดีที่รู้จักเพื่อนๆนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันนะครับแนะนำด้วยนะครับผมเพราะว่าผมยังมือใหม่อยู่นะครับ สวัสดีครับ